สวัสดีครับ ผมคัมภีร์ สุขสมบูรณ์นะครับ ทีมวิจัยเทคโนโลยีระบบวัดและควบคุมระยะไกลนะครับ กลุ่มวิจัยการควบคุมและอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงนะครับ จาก NECTEC นะครับ วันนี้ ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับตัวหน่วยตรวจวัดระยะไกล Universal นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าตัว URCONNECT นะครับ เราจะมาทดสอบ พี ที ร้อย บ้างนะครับ มาดูการ์ด พี ที ร้อย ก่อนนะครับ พี ที ร้อย เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่ ห้า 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 Channel นะครับ โดย อันนี้คือต้องดูต้องดูเลยนะครับ โดย สี่ Channel แรกเนี่ย มีให้เลือกว่าเราจะต่อ พี ที ร้อย แบบ สอง เส้นหรือ สาม เส้นก็ได้นะครับ ส่วน Channel ที่ ห้า เนี่ยจะถูก fix ไว้ว่าต่อได้แค่ สอง เส้นเท่านั้นนะครับ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น ก็ข้อจำกัดเดิมครับ เนื่องจากตัว connector ของเราเนี่ย มี สิบสี่ ช่องให้เสียบนะครับ มันก็เลยทำได้เท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ เห็นไหมฮะ ในการต่อ สอง up กับ สอง down เนี่ย ตำแหน่ง เอ บี นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ต่างกันนะครับ โอเค นะครับ โอเค นะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ ถ้าเกิด Channel ที่ หนึ่ง ของด้านขวามือเนี่ยคือ สอง up เนี่ย A อยู่บนแล้วก็ บี บี ใช่ไหมฮะ ส่วน Channel สอง ดาว ตำแหน่ง สอง ดาวเนี่ย Channel ที่หนึ่งเนี่ยครับ ก็จะ A B B เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการเสียบการ์ดเนี่ย เดี๋ยวตอนเราทดสอบอะไรเสร็จปั๊บเนี่ย ตอนปิดไฟเสร็จปั๊บ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการ เสียบกับถอดการ์ดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเราเสียบตัวการ์ด พี ที ร้อย ไว้ที่ สาม up ต้องการอ่าน Channel หนึ่ง ก็มาอ่านที่ address สามหมื่นสี่สิบเก้า ต้องการอ่าน Channel สอง ก็มาอ่านที่ address สามหมื่นห้าสิบเอ็ด ในรูปแบบของ floating point นะครับ ก็คือต้องเลือก อ่า ต้องเลือกสอง อ่า ไง ต้องเลือกสอง address นะครับ ต้องเลือกสอง address เลือกความยาว สอง address แล้วก็มาอ่านที่ตำแหน่ง สามหมื่นห้าสิบเอ็ด นะครับ สำหรับไอ้ตัว พี ที ร้อย เนี่ยมี ห้า channel เนี่ย พอมี ห้า channel เนี่ย ทำให้ channel หก กับ เจ็ด แปด เนี่ยไม่ได้ใช้ ไอ้ตัว address พวกนี้ก็จะไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ
เหมือนร้านพี่ไก่
อ่า ต่อมานะครับ จริงๆแล้วไอ้ตัวการ์ด พี ที ร้อย ของเราเนี่ย มันสามารถเซตให้เป็น พี ที พัน ก็ได้นะครับ เราสามารถ เรา เราดีไซน์เผื่อไว้นะครับ อ่า ข้างหลังเนี่ยคือบอกนิดนึงว่ามันสามารถ อะไร บัตรกีว่าจะเลือกเป็น พี ที ร้อย หรือพันก็ได้ ถ้าเกิดร้อยก็หนึ่งสอง พันก็สองสาม แต่มันก็ต้องเปลี่ยนตัวอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ในนี้เราไม่ได้แจ้งไว้นะครับ เอาแจ้งไว้คร่าวๆ แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใช้งานต้องการจะทำเป็น พี ที พัน เนี่ย ให้เรามาแจ้งเราอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่ะ อันนี้คือ การจำ ให้ พี ที ร้อย รู้ว่า จะใช้เป็น สอง เส้นหรือ สาม เส้นนะครับ แต่สำหรับ Channel ที่ ห้า เนี่ย มันเป็น สอง เส้นอยู่แล้วไม่ต้องจำ นะครับ อ่า ตัวนี้จะมีตัวไดอะแกรมบอกเห็นไหมฮะ ตัวนี้คือจะเป็นของ Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่ นะครับ วิธีการคือถ้าเกิดต้องการแบบให้ Channel หนึ่ง เป็น สอง เส้น ก็จะจำในรูปแบบ สอง เส้น ต้องการ Channel สอง เป็น สาม เส้น ก็จำในรูปแบบ สาม เส้น โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลย นะฮะ อ่า อันนี้นะครับ หนึ่งถึงสี่ เราจำแบบใช้ สอง เส้นหมดนะครับ รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อันด้านขวานี่คือ หนึ่งถึงสี่ เราใช้ สาม เส้นหมดนะครับ รูปแบบนี้ โอเคไหมครับ เราจำในลักษณะนี้นะครับ ต่อมา วิธีการ calibrate พี ที ร้อย เนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ามัน อ่า จริงๆแล้วเนี่ย ในการอ่านค่าจาก จาก ไอ ซี ที่เรา ที่เราดีไซน์ไว้เนี่ย มันสามารถอ่านค่าเป็น พี ที ร้อย ออกมาได้เลย แต่ค่าของที่อ่านมาได้เนี่ย มันยังมี error นะครับ ยังไม่ค่อยตรงนะครับ เราก็เลยนำค่าพวกนั้นเนี่ยมา calibrate ทีนึง เพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยวิธีการ calibrate เนี่ย หน้าตาเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนกับ สี่ยี่สิบ เลย พูดง่ายๆคือทำเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ <coughs> โดย ห้า จุดที่เราเลือกใช้ในการ calibrate ก็คือมี ลบสองร้อย ห้าสิบ องศา สามร้อย องศา ห้าร้อยห้าสิบ องศา แปดร้อย องศา โอเค เดี๋ยวเราจะลองมา ทดลองทำเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ การ์ด พี ที ร้อย เนี่ย เราถูกเสียบไว้ที่ตำแหน่ง เท่าไหร่เอ่ย สองดาวนะครับ เดี๋ยวเรา เราถอด ถอดตัว ตัวนี้ออกก่อน ตัว ที ซี นะฮะ โอเค อ่ะ เนื่องจากมิเตอร์ในการ calibrate เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราตั้ง พี ที ร้อย นะครับ ตั้งเป็นหมวดของ พี ที ร้อย ละ นะฮะ อ่า โอเค อันนี้เป็นการ์ด การ์ดที่สองนะครับ การ์ดที่สองเนี่ยถูกเซตไว้ว่า เราจะ calibrate แบบสาม สามเส้นนะครับ calibrate แบบสามเส้น เราก็จำไว้ที่สามเส้น แล้วก็ไอ้ตรงนี้เรา เราหลอกมันนะฮะ เราหลอกมัน อ่า ก็คือเราจำ B กับ B ช็อตกัน จริงๆแล้ว B ใคร B มันใช่ไหมฮะ ทีนี้เราจำว่าเราหลอกว่าเออจำช็อตกัน นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมาครับ ดูตัวที่ตัวโปรแกรมนะครับ เลือกเหมือนเดิมครับ เลือก uRTU นะครับ เลือก Calibrate นะครับ แล้วก็มาเลือกตำแหน่ง สอง ดาวที่เป็น พี ที ร้อย โอเคนะครับ อ่า เลือก Channel ที่ หนึ่ง ครับ อ่า ทั้งหนึ่ง แล้วก็เลือก point ทั้งหมด ห้า จุด อ่า แล้วกดเซตเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น เป็น เป็น ห้า จุดเดิมอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเซตก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อความชัวร์ก็เซตไว้ก่อนนะฮะ ต่อมาอันดับแรกเราจะตั้งที่ลบสองร้อยนะครับ มิเตอร์เรากด กดตั้งไปที่ลบสองร้อยนะครับ พอลบสองร้อยเสร็จ โอเค เราไปดูที่หน้าจอนะครับ ตัว Engineering Data เนี่ย มันก็จะขึ้น สองร้อย กว่าๆอ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้เรา เรา เราลอง calibrate ไป ไปทิ้งแล้วใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็น Channel สอง แล้วกันครับ อ่า เราเลือก เลือก Channel สอง เลยนะครับ เอาไม่ต้องดีกว่า Channel หนึ่ง ก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น Channel สอง เนี่ย มันเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนฮาร์ดแวร์อีก โอเค นะครับ เห็น Engineering Engineering Data เนี่ยเป็นลบสองร้อยจุดศูนย์ห้า นะครับ Raw Data เป็นลบสิบ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม นะครับ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับ ใส่ค่า หนึ่งถึงห้า ก่อนว่าเป็นลบสองร้อยนะครับ สมมุติว่าฝั่งตัวสีเขียวนี่ยังไม่เป็นลบสองร้อยนะครับ อ่า ลบ อ่า ห้าสิบ ใส่ได้เลยครับ สามร้อยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แปดร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดด้านสีเขียวเนี่ย มันมีการมีค่าอยู่แล้ว แสดงว่าอุปกรณ์พวกนี้ถูก calibrate มาแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมันยังมีค่า ยังไม่มีค่า หรือไม่ใช่ค่าพวกนี้ ก็แสดงว่ายังไม่ถูก calibrate มานะครับ อ่า พอเรากดเซตเข้าไปค่าต่างๆ ก็จะเข้าไปเซตแล้วนะครับ การ์ด สี่ยี่สิบ กับการ์ด พี ที ร้อย เนี่ย ก่อนจะถึงมือผู้ใช้เนี่ย เราจะ calibrate ให้ก่อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือสอนเพื่อว่าอีกปีหนึ่งใช้งานไปต้องการ calibrate เครื่องใหม่ค่อยมาทำนะครับ โอเค เมื่อเราเซตค่าลบสองร้อยถึงแปดร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจ่ายค่าจากมิเตอร์เข้าไปแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้วว่าจ่าย จ่าย อ่า ลบสองร้อยไปนะครับ raw Data ขึ้นลบเก้าสิบเก้า เอ้ย ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ กดเซตเลยครับ อ่า กดเซตปั๊บ ค่าจาก raw Data ก็จะวิ่งเข้ามาที่ตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเครื่องมาเห็นค่ามันดีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรมันใหม่นะครับ ก็แสดงว่าเราเซตให้แล้ว นอกจากอยากจะเซตใหม่เท่านั้นนะฮะ วิธีดูง่ายๆคือที่แถบสีเขียวกับที่เหลืองเนี่ย มันมีค่าอยู่แล้ว นี่คือแคลให้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เราเลื่อนเป็นจ่าย ห้าสิบ นะฮะ เลื่อนเป็นจ่าย ห้าสิบ เมื่อกี้เราอยู่ที่ สองร้อย ใช่ไหมฮะ เราเลื่อนไปจ่าย ห้าสิบ ใช่ไหมฮะ โอเค ดูที่หน้าจอนะครับ โอเค เห็นไหม พอรอ Data ขึ้นแล้วกดเซตเข้าไปอ่ะกดเซตเลยครับ อ่า นะครับทำแบบนี้ครับทุกจุด ห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย ห้าร้อยห้าสิบ แปดร้อย ทำแบบนี้ทุกจุดนะครับ จะคล้ายๆกับ สี่ยี่สิบ เลย พอทำเสร็จแล้วอ่ะสมมุติว่านี่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราลอง อ่าเดี๋ยวผมจะจ่ายค่าไปประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสอง องศานะครับ ก็ที่ ที่ engineering engineering data ก็จะขึ้นประมาณ ห้าสิบเอ็ด องศา ห้าสิบสอง ครับ ผมจ่ายไป ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง โอเค หน้านี้ N data ก็จะเป็น ห้าสิบสอง นะครับ ไปดูหน้าแรกครับ ปิดหน้านี้ได้เลยนะครับ หน้าแรกที่ตำแหน่ง Channel หนึ่ง ของ สอง ดาวนะฮะ ก็จะขึ้น ห้าสิบสอง นะฮะ ก็ค่อนข้างตรง อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นมั่งนะฮะ อ่า ผมเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวหน้าจอก็จะค่อยๆวิ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมา การ์ดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ที ซี Card ก็คือ Thermocouple Card นะครับ การ์ดนี้จะรับ Channel ทั้งหมดอยู่ เจ็ด Channel นะครับ ส่วนประเภทก็จะรองรับ Type K Type J Type N Type R Type S T E B นะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะอยู่ตามรูปนะครับ ตามรูปจะค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วว่าเราถ้าเกิดนำการ์ดไปเสียบที่ตำแหน่ง สอง up นะครับ มันก็จะมี Channel หนึ่งก็จะมีบวกลบนะครับ ถ้าไปเสียบที่ตำแหน่ง สอง ดาว บวกลบก็จะอยู่ตามตามรูปได้เลยนะฮะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ข้อจำกัดของทุกๆประเภทของการ์ด ถ้าเกิดมาเสียบอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่ง ดาวเมื่อไหร่นะครับจำนวน Channel จะลดลงทันทีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราใช้ สี่ ช่องไปสำหรับ supply แล้วนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ โอเค ในสไลด์นี้นะครับ เราสมมุติว่าเราเสียบที่ตำแหน่ง สาม up นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบที่ตำแหน่ง สาม up เนี่ย Channel หนึ่ง ของตัว ที ซี นะครับ อ่านที่ address สามหมื่น สี่สิบเก้า นะครับ อยู่ในรูปแบบของ floating point นะครับ ถ้าเกิดเป็น Channel สอง ของที่ตำแหน่ง สาม up นะครับ ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง สามหมื่นห้าสิบเอ็ด ในรูปแบบ floating point ความยาว สอง นะครับ ต้องโอเค ตัว ที ซี ตัวนี้นะครับในในเวอร์ชันนี้ เราเราเราไม่ได้ calibrate เหมือนกับ พี ที ร้อย หรือ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าเราใช้วิธีการปรับ offset เอา นะครับ ในหน้าจออธิบายคร่าวๆในหน้าจอนี้ก่อนนะครับ ไปเรียกที่ calibrate เหมือนเดิมนะครับ แต่ช่องมันมีทั้งหมดอยู่ สี่ ช่องนะครับ อขออธิบายตามนี้นะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ มัน ช่องนี้เป็น raw data ไอ้ raw ตัวเนี้ย ผมจะสื่อความหมายว่ามันเป็นค่าอุณหภูมิที่ cold junction นะครับ ส่วนตัว calculate นะครับ ตัวนี้คือค่าที่ อ่านค่าได้ บวกกับค่า offset แล้วนะครับ ในที่นี้เราจะเห็นว่าค่า offset เนี่ยในรูปเนี่ยช่องที่สี่นะฮะเราเซตเป็นศูนย์ พูดง่ายๆคือเราอ่านค่าได้ ยี่สิบแปดจุดสองหก เนี่ยก็จะบวกศูนย์ก็จะเป็นช่องที่ห้า นะครับ ถ้าเกิดเราจะเราอยากปรับ offset เป็นเท่าไหร่เราก็จะใส่เท่านั้นนะครับ ส่วนช่องด้านขวามือคือเราเลือกประเภทของ ที ซี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการปรับ offset ดูนะครับ โอเค เลือกมิเตอร์ไปที่ ที ซี ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเลือกมิเตอร์ไปที่ ที ซี Type K นะครับ เราปลด ปลดตัว โอเค ผมเสียบที่ตำแหน่ง Channel สอง เซนเซอร์เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค อ่ะ เราเซตที่ ที่ศูนย์องศาก่อนดีกว่า นะฮะ นะ จริงๆเราเราสามารถ calibrate ทั้งหมด ห้า Channel ได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวอาจจะเป็นเวอร์ชันต่อๆไป ตอนนี้เลือกเป็นศูนย์องศาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดซอฟต์แวร์ครับ ไปเลือก uRTU นะครับ แล้วก็ Cal นะครับ อ่า ตอนนี้เราเสียบ ที ซี ไว้ที่ตำแหน่ง สาม up นะครับ อ่า เลือก สาม up นะครับ เราจะเห็นเลย ไอ้ช่องรอเนี่ยก็คือช่องอุณหภูมิของตัว Cold Junction นะครับ โอเค อันนี้มันเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เลือกประเภทก่อนครับ ด้านขวามือนะครับ ที ซี Type นะครับ ตอนนี้เราไป Channel ที่สอง เราเลือกเป็น K Type ครับ อ่า กด Set ครับ โอเค เห็นไหมครับ ช่อง Cal เราอ่านได้ สี่ สี่ กว่าๆ มันเกินมานิดนึงนะครับ เราตั้ง offset ไปลบสี่ครับ อ่า กด Set เข้าไปเลยครับ ลบสี่ก็จะถูกโยกเข้าไปอยู่ในช่องสีเขียว นะฮะ อ่า ทีนี้พอในการคำนวณเสร็จปั๊บ ค่าของมันก็จะออกมาเป็นศูนย์ละ อันนี้มันก็จะใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อมาผมลองปรับเป็นสิบ อ่า เป็นสิบ สิบ องศานะครับ ที่หน้าจอนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาประมาณ ประมาณสิบนะครับ เก้า เก้ากว่า เก้าจุดเจ็ด นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปรับ offset นะครับ นิดหนึ่งนะฮะ โอเค ใกล้เคียงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ที ซี นะครับ อ่า ลองปิด ปิดหน้าจอนี้ดูหน้าจอรวมก็ได้ครับ หน้าจอรวม ที ซี ก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันแม่นยำเราก็ไปปรับ offset เพิ่มนะครับ โอเค อ่า สำหรับการทดสอบการ์ดวันนี้จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปคือเราจะ อธิบายวิธีการถอดเสียบการ์ดนิดนึงนะครับ ก่อนจบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดไฟก่อนครับ ปิด supply นะครับ เอาเอาการ์ดเอาการ์ด เห็นไหมฮะ เราเวลาเรา ดูอุปกรณ์นะครับ เราจะเลือกตำแหน่งสายแลนเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งหนึ่ง up เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ มันเป็นการ์ด Wi-Fi กับ เอส ดี card นะครับ นี่ตำแหน่งหนึ่งดาว นะครับ สอง up สองดาว นะครับ สาม up สามดาวนะครับ ตามตามสไลด์นะครับ การ์ดไอ้ไอ้สล็อตต่างๆเนี่ยช่องช่องรูเสียบมันเนี่ย ถ้าเกิดเราเสียบผิดเนี่ย มันจะเสียบไม่ลงนะครับ เพราะเพราะ pin มันต่างกันนะครับ การ์ดนะครับ เวลาเราเสียบสมมุติเราเสียบสอง up ผมหงายหน้าแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่า pin ตรง ผมเสียบลงไปอย่างนี้ เสียบสอง up นะครับ เวลาย้ายมาเสียบสองดาว ก็ย้ายมาเสียบตรงๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าย้ายมาเสียบตรงๆได้เลย ไม่ต้องกลับแบบนี้ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องกลับ คือเราเสียบ แบบนี้แล้วนะครับ ย้ายมาตรงๆได้เลยนะครับ วิธีการเสียบนะครับ มันจะได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเสียบทุกช่องได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาเสียบหนึ่งดาวอ่าหนึ่ง up ถามว่าเสียบได้ไหม ถ้าเกิดเรายัดมันแบบฝืนมันนะฮะ ขามันจะเบี้ยว นะครับ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆ แต่ขามันไม่ตรงกันนะครับ ขามันเข้ากันไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไปยัดมันเนี่ย ขามันจะหักหรือเบี้ยวนะครับ โอเค ต้องดูขาด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือการ์ดเนี่ยมันจะเสียบได้แค่ห้าสล็อตเท่านั้นนะครับ ที่ขาตรงกัน เวลาเสียบก็ ย้ายลงมาได้เลย ไม่ต้องพลิกกลับนะครับ โอเค นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ